สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเทคนิคง่ายๆในการเพิ่มยอดวิว Reel กันค่ะ เพื่อนๆท่านใดอยากเพิ่มยอดวิวดูเทคนิคง่ายๆนี้ตามไปได้เลยนะคะ คลิกลิงก์ด้านล่างกันไปได้เลยค่ะเลือกเป็น IG หมวดหมู่บริการตรงนี้นะคะ เลือกเป็นเพิ่มยอดวิวนะคะ หมวดหมู่ของเพิ่มยอดวิวมีอยู่หลากหลายหมวดหมู่เลย ก็เลือกกันไปได้เลยค่ะ วันนี้ขอเลือกเป็น Reel ตรงนี้ละกัน บริการด้านในมีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยนะคะ ก็เลือกกันไปได้เลยค่ะ ขอเลือกเป็น สามสี่ศูนย์เก้า ค่ะ หนึ่งพัน วิวในราคาหนึ่งบาทเอง ตัวนี้จะเป็นรายละเอียดของแต่ละเลขบริการนะคะ ก็อ่านกันก่อนการสั่งซื้อกันไปได้เลย ส่วนลิงก์ตัวนี้ค่ะ เลือกวิดีโอ Reel ที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย ก็ขอเลือกวิดีโอกันสักครู่หนึ่งนะคะ ก็เลือกกันไปได้เลยค่ะ ขอเลือกเป็นวิดีโอนี้ละกันนะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลย ปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย ค่ะ ใส่กันไป หนึ่งพัน เลย ในราคา หนึ่ง บาทนะคะ กดสั่งซื้อกันไปได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ทางระบบเด้งมาได้รับการสั่งแล้วนะคะ เพิ่มขึ้นได้ไวมากๆเลยค่ะเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ kmm T H กดผ่านลิงก์กันไปได้เลยนะคะ การใช้งานง่ายยอดขึ้นไวราคาก็ถูกมากๆเลยด้วย ลองไปเลือกดูรายละเอียดกันนะคะ